มันหยังถ้ามาสิหัวใหญ่กระดกกระเดก กินสามบ้านก็สิเบิด
เออ
ว้าย
คือบ่ตานออกมาผีสันลูก
โอ้ยบ่ว่ามันสิใหญ่ปานนี้
มันดินแกน บ่ว่ามันสิใหญ่ปานนี้ นี่คักหลาย บ่คือลือเลย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม ครับวันนี้พาพี่น้องมาขุดมันพี่น้อง เป็นมันม่วงพี่น้อง นี่ละมันอยู่หน้าบ้านพี่น้องหน้าบ้านอยู่ ต้น เพกาครับต้นเพกาดินฟ้านี่แหละครับพี่น้อง พอดี หัวมันก็ขึ้นโค่นแล้วนี่ครับผมก็ เตรียมพร้อมนะครับขุดลงไปแล้ว ก็เลยคิดว่าโอ้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่า <laughs> ครับ ก็ช่วงนี้ก็ บ่ทันได้มี รายได้เข้านะครับพี่น้อง คือทาง YouTube เพิ่น ระงับการโฆษณาครับผม ระงับการโฆษณาแต่ว่าผมก็ ถ่าย คลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าแล้วครับผม ถึงว่าสิบ่เป็นที่ชื่นชอบของ พ่อแม่พี่น้องก็ขออภัยนะครับเด้อ พอดี ผมมีแนวสิลงก็ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมไปเบิ่งครับผมว่ามันม่วงมันสิหัวงามส่ำใดครับผมไปเบิ่งครับ นี่ละพี่น้องเบิ่งหัวรถหัวใหญ่ปานใด เบิ่งเอาครับ เนี่ย แม่นเบิดเลยครับ โอ้ นี่ เลิกปานนี่ แกนกับแกน สับหลายหม่องสับบนฮี
หัวเก่ามันก็มี
น้ำ เก่า
หัวเก่า หัวเก่าแต่ว่ามันก็มีหัวใหม่นำอยู่
เก่า แต่ว่ากินได้บ่นี่
ป๊าดมันคือลงเลิก
คันมี
หัวเก่ากินบ่ได้แต่ว่าหัวใหม่นี่หัวใหม่มัน
สายยาง สายยางฮอดเอามาทางออกด้วย นี่เรียเลย เอา อาบเหล้าตีน้ำ
อาบแล้ว
เออเดี๋ยวก็ฮ้อนแล้ว
มันคือแก่นคักแท้
นี่มันเกลียน
คือลงเลิกแท้วะ บ่คิดว่ามันสิลงเลิกคักปานนี้เด้
มีน้ำอยู่ใกล้ๆเอาสายยางว่าถึง
เออๆจกเอาเร็ว
เดี๋ยวมาทางเอา
ๆมาทางน้ำใส่อยู่นี่มันก็บ่ได้ง่าย
บ่ได้เอาว่าแต่มันออกง่ายมันสับหลายบ่องแล้ว คันดินบ่เกลียนใครอยู่
สับธรรมดา คันเฮ็ดแฮงบัดหักติ
หัก ว่าสิเอาหัวงามๆมาให้เบิ่ง
มันบ่ได้
หัวอยู่ มันต้องขุดให้มันฮอดซอดข้างล่างนี่
มัน3ปีพุ่นติมันหัว
3ปี
บ่ก่อนจักเที่ย
หัวใหญ่คักหลาย บ่คือลือเลย แต่ว่าผิวหนังถึกนี่คันจักหน่อยอยู่ ใกล้ไป ใกล้กันบ่
โอ้แต่เสียดายหัวเก่ามันแท้เนาะ แม่มาเบิ่งแหน่มันลงเลิกเลิก เบิ่งหัวเก่า
หัวเก่ามัน
เฮาบ่กลเด้ แม่มันลงเลิกคักบัดนี้ดินแก่นๆเจ้าคิดเบิ่งเจ้าไปเบิ่งข้างทางนั้น คักอีหลี บ่คิดว่ามันสิลงเลิกปาน
บ่กล
ว่ามันเป็นมันมือเสือที่มันอยู่นำผิวดิน
มันหยังถ้ามาสิหัวใหญ่กระโดดกระโดด
ป้า
กินสามบ้านก็สิเบิด
เออ
คือบ่ตานออกมาพี่สันลูก
วาย
โอ้ยบ่ว่ามันสิใหญ่
มันดินแกน
ตาน
ปานนี้
บ่ว่ามันสิใหญ่ปานนี้
บ่ว่ามันสิใหญ่ปานนี้
ที่โทษที่ทึ่ง
โอ้ยฮ้อน
โอ้ยป้า มันติ่งไปละโอ้ย
บ่ติงมันความสิ
มันก็เตียง
สิหักเด้
ติง
พอซ้ำนี่แหล้ว
มันสิหักเด้
จับ
แม่มัน
คัน
สั่น
สิหักมันสิหัก
เฮ็ดแฮงมันก็สิหัก
มันสิหัก
นี่หัวปีก่อนเห็นบ่นี่นี่หัวปีก่อน
ขุดข้างล่างอีก
อันนี้หัวเก่าปีกาย
3ปี
3ปีแล้ว
3ปีแต่ว่ามันเลย
มันบ่ได้กวนบ่กวนกินจักเทื่อเนาะข้อยก็บ่ค่อยมักมันแหม
เป็นหัวใหม่เรื่อย
ข่อยเบิ่งแน่ละมามื้อใดข่อยซื้อมื้อนั้นมันอันนั้น
โอ้ยหมู่พี่น้องบ้านน้องเห็นเขาเจ้าอยากก็เลย
เอา ข่อยบ่กินมีแต่หมู่อั่นบ้านหนองหินเขาเจ้ามัก
อัน กำกำเกิมบ่อันข่อยกินมันอันนั้น
มันเผา
เออ
แม่นอยู่มันเผา
มันข้าวก็แซ่บอยู่มันสิขุดดิน
นี่ล่ะบาดที่นี่แม่ใหญ่อัน
ปกติเนาะ
แล้วว่ามันอันนั้นก็แซ่บแล้วว่าคือเสือเสือ
ที่นี่เอาขึ้นไปทั้ง
น่ะ
มันหยังก่อ
มันมือเสือเพิ่นว่าน่ะ
มันมือเสือกะแซ่บอยู่
ยายบ่ทันเคยกินบ่ทันเห็นจักเทื่อน่ะ
มันก็เป็นบานๆออกเป็นแง้มแง้มแง้มไผแง้มมันแหม
เราบ่ทันเคยไปขาย
คือจังนิ้วตีนเสือคือว่าเอิ้น
เราบ่เคยฮอดไปขายทางพุ่นจัก
ข่อยว่า
เออนี่
เทื่อ
มันนั่น
ออกซีกนึงแล้ว
มันแซ่บอยู่มันอยากออกขม
อันนี้ของปีใดนี่
เออ
ไม่บ่
อันนี้ไม่นั่นล่ะนี่ปี
ไม่มีแต่มันใหม่นั่นล่ะนั่นน่ะซุม
นี้ล่ะ
เออ
เก่ามันก็หัวเหี่ยวลงซั่นตั่ว
อันนี้มันเขากำบ่แนวนี่
มันเขากำ
มันเขากำ
เออ ผู้เขาเจ้าแซ่บ
ปลูกไว้ซื่อๆเนาะ
เออ
ได้ปลูกก็เอา
แล้วเราบ่หอม
1 2 3 4 4นิ้ว
แล้วแล้ว
<laughs> สับ
แล้วแล้วหอมนั่นแล้วแล้ว
ป๊าดแน่นติก
ได้เงินนำหมู่ล่ะที่เจ้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ต้องตัน
เอ้ยได้ก็ย่านลื่นพอ10 บาท20 บาท
โอ้หม่องนี้แคบโพดเธอ
หัวใหญ่คัก คันแขนแล้ว
อันใดเจ้าบ่คัน
มันถือแขนมันคัน
ออกแล้วล่ะเธอ ไปจับเบิ่งดู อย่าบังเลยล่ะ
โอดโธ่
คุณน่ะหัวปีก่อน
ปีก่อน อันนี้ปีแรก อันนี้ปีสองติ
เออนี่ปีที่สองนี่
ปีที่สอง
อันใดอันที่เฮาดึง
อันนี้ปีที่สาม
เฮาดึงออกที่แรกๆว่าหั่น
นี่เด้
บ่แม่นอันยาวๆจนโลดที่ดึงออกจากหม่องนี้ที่แรกนั่นแหม เฮาเอามานี่เด้
เออ
นี่หัวปีสองนี่
ปีสองเนาะ
เอออันนั้นปีแรก อันนี้ปีสอง
มันสิเกิดบ่ซั่น
บ่ บ่
บ่เกิดบ่
ปีแรกน่ะมันอันนั้นแหละ มันบ่เน่าหรอบ่
เน่าแล้วนี่ปีแรกน่ะ
เอาบ่ได้
แม่น ปีที่สองนี่ก็กำลังเริ่มสิเน่า
เน่าแล้วปีแรก ปีสองกับปีสามอยู่กัน โคตรมันเลย <laughs> นี่ครับ
ปีนี้กับปีกายนี่เอาได้
บ่ ปีกายก็เอาบ่ได้ยาย
เนี่ย
<laughs> มันเน่า
นี่หยัง
มันเปลี่ยนหัว
กินได้แต่ปีนี้ล่ะ เพราะว่ามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะมัน
ได้เอาบ่ได้ มันเปลี่ยนหัวทุกปีตัว
เปลี่ยนหัวทุกปี
นั่นปีก่อน
เออ
อันนี้ปีกาย
เอาอัน
ป๊าด ยัง
นี่ปีกายอีกอันหนึ่ง
ใส่ นี่
นี่
มันสิเหยียบได้หัวหนึ่งข้างหลัง หัวน้อยๆ พุ่น พุ่น เอาไปปลูก
เอาไว้นี้แหละ มันก็มันนี่
ของหวานเนี่ยถ้าได้หมอสิ
หมู่พี่น้องบ้านหนองหินเพิ่นมักหลาย ก่นมาให้แหน่เด้อ ว่าซั่นว่าสิไปก็เลยสิก่นตัว
เออ เขาเจ้ามัก
เขาเจ้ามัก มักเป็นประเภทอยู่ในดินมักเบิดพะนะ
ข่อยมันบ่กินแล้วข่อย เนียนอยู่เด้
บ่ติ่งอยู่ติ
พี่ท่านพี่
เนียนอยู่
โอ้ย เอามันไว้นี่ก่อนไปยัง
เอาขึ้นมาเบิดมันสิบ่เน่า
สิยอมมันล่ะเด้
เอาขึ้นมาเบิดมันสิบ่เน่า
เอาไปยายกันกินตัวยาย ว่าแต่ก่นขึ้นแล้ว
ก่นขึ้นแล้วเน่าเด้
สับหัวมันไปฝังไว้
ข้อมันนี่
สุยเอาข้อมันไปฝังไว้ หำมันมีอันเดียวติอ้าย อย่างงัดเด้อ งัดโปะดิ
มันอ่อนนี่ข้างใต้
พันข้าวมันบ่คาบโลด มาได้ซื้อ
มันยังแน่นอยู่ งัดบ่ได้ดอกนะ
บ่ค่อยได้ยินเสียงมาเด้ซุมื้อนี่มันค่ะ
ลงเลิก ลงเลิก
3 โล 100 ซื้อไว้อยู่นี่
โอ้ย กำลังซื้อกิน
นี่อันหนึ่งปลูกได้
มีคนไปปลูกได้ ถ้าแม่นคนบ่ตัดเขี้ยมันออกนี่ มันฮอดสิเป็นหำย่อยยำยางพุ่นแหละ
แม่นอยู่ จั่งใดจั่งมาตัด
จักแล้ว
ตัดมันหก
มันอันนั้นตัว หำมันสิย่อยยำยาง บักใหญ่ๆ ส่ำกำปั้นพุ่นเด้อ หำมันนี่ แม่แน่บ่ได้เด้อ โอ้ย ชั่วเลยนี่ คนคือศูนย์
อย่าอายคนตัว เอ้า จังเด้อ
เฮ้ย
สิมาเฮ็ดหำยำตาเสียอยู่
เอามันคือมาทางพี่ ซีกนี่มันคือมาพี่
มันสับ
โอ้ย สับถืกแล้วซีกหนึ่ง
สิมาปล่อยหำยานแต่แช่อยู่หน้าบ้านก็จะอายคนตัวเนาะ
<laughs> เอาไป
ก็ถือว่า
งามกว่านี้ดิ อันนี้เป็นกระตุดกระติดอยู่
เบิ่งตานี่มันก็ลงเลิก อันนั้นมันสิบ่ลงเลิกเนาะ
ก็เลยมาฮ้อนได้กัน
มันหนักกว่าอาทิตย์อันหน่อยๆ มันเบิ่ง
น่าจะสิเหลือโลอยู่
โอ้ย อย่าว่าเปีย เอา ขวด ขวด ขวด
พี่น้อง บ่ธรรมดาพี่น้อง เพีย สุดยอดมันเลย นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม เขาเอิ้น
จักโลแล้วนะ
ฮะ
มันตีนช้างยายแล้วว่ะ
โอ้ เป็น 10 โลพุ้นติ
พุ้นแล้ว มันบ่แม่นน้อยๆ เด้นั่น
มันตีนช้าง
ซุมมันมือเสือมันสิเป็นแบนๆ
หัวใหญ่คัก สุดยอด
ลงก็ลงเลย
14 โล มันเหง้าเดียว มีสามหัวครับ หัวใหญ่ หัวน้อย หัวใหญ่อีหลี